เห็นเขาอยากดูดและอยากดูดตามครับ เห็นเพื่อนดูดเลยอยากดูดตามครับดูดที่แรกมันก็สนุก พอไม่ได้ดูดอะมันก็อยากดูด
ก็อยากลอง ว่ามันเป็นยังไงด้วย
เห็นเพื่อนดูดก็อยากลองดูดครับ
เห็นรุ่นพี่เขาทำแล้วทีนี้รวมหัวกับเพื่อนอยากดูดอยากลองเงี้ยก็เลยดูดกันก็เลยลองกัน
รุ่นพี่ครับ ก็รุ่นพี่เขาสอนให้ลองซีดครับบางทีก็สำลักมั่งครับ แล้วผมก็เอาตังค์มาซื้อบุหรี่ลองดูดมั่งครับ
มาจากเพื่อนครับเพื่อนในกลุ่มมันสูบกันครับมันก็ชวนสูบอะไรเงี้ยเราก็สูบตามมันไปอะไรเงี้ยครับบางทีมันก็ยุให้สูบด้วยถ้าเราไม่สูบเงี้ยมันก็จะมองดูว่าเฮ้ยแม่งติ๋มอะไรเงี้ยครับ
ก็เห็นเพื่อนรุ่นพี่สูบแล้วก็สูบตามครับ
ดูดกับเพื่อนครับ
ร้านค้า สักร้านครับ มีเพื่อนที่โตกว่าซื้อ
ร้านค้าใกล้ๆเนี่ยบางทีก็เพื่อนซื้อให้
เพื่อนเราแบบเป็นรุ่นพี่เขาอายุเยอะกว่าอะไรเงี้ยเลยเขาไปซื้อ
ตามร้านทั่วไปอะไรเงี้ยครับบางทีเพื่อนมันก็เอามาให้มันก็มีครับ
ก็ตามร้านค้าทั่วไปหรือไม่ก็เซเว่นนะครับใส่ชุดนอกเข้าไปแล้วก็ซื้อเขาก็ขายครับไม่เช็คอายุ
ขอแม่ครับ
เงินจาก ทำงานแล้วก็ขอแม่
เงินพ่อเงินแม่เงินตัวเอง ถ่ายคนอื่นเขาบ้าง
ก็ตังค่าขนมอ่ะที่ได้ในแต่ละวันก็มาซื้อแต่ก็ไม่ได้ซื้อแบบเป็นซองอะไรเงี้ยส่วนมากก็ซื้อแบ่งกับเพื่อนดูดเพราะเพื่อนก็ไม่ได้ดูดมากอะไรเงี้ยเพื่อนเป็นผู้หญิงเพื่อนห่วงสวย
ก็ห่วงนะพี่ ก็ห่วงสุขภาพใครใครก็ห่วง
เป็นห่วงอะพี่ไม่ห่วงผมก็ไม่มาเตะบอลนี้หรอก ก็ทำลายแต่ว่าผมมาเตะบอลอยู่แล้วผม ไม่เป็นไร
ตอนนี้มันยังแข็งแรงอยู่ของพี่ก็เลยยังไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่
ผมว่าไม่นะ ดูอย่างผมดิ ไม่มีอะไรโทรมเลย
มันก็มีนะ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็มันก็จะแก่เร็วอะไรเงี้ย หน้าตาก็จะแก่เร็ว
รู้ครับแต่ว่า ถ้ามันไม่ดีจริงๆรัฐบาลก็คงไม่เอามาขายอย่างเงี้ยเพราะทุกวันนี้ที่ขายก็ ทุกคนก็รู้รัฐบาลก็รู้แต่ก็ ยังขาย
กลัวความว่าโทรมมากกว่ากลัวปอดดำ เพราะว่าปอดมันไม่เห็นเนี่ยมันไม่เห็นภาพเราไงภายนอกเรากลัวหน้าเราแม้ว่าผมไม่หล่อไม่เท่นะผิวคล้ำอะไรอย่างเงี้ยเลยคำนึงตรงนั้นมากกว่า
ผมว่าไม่นะ
ไม่อะไม่จริงอะ อาจจะคิดไปเองหรือเปล่าแรกๆเลยตอนเริ่มสูบใหม่ๆมันก็อาจจะแบบเฮ้ย อยากอะอยากไปดูดไปดูเฮ้ยไปดูดมาแล้วสดชื่นอะไรเงี้ยแต่พอดูดมานานๆสักระยะหนึ่งสักพักมันไม่ใช่อ่ะมันเหมือนเป็นความเคยชิน ชีวิตปกติเหมือนแบบเป็นชีวิตประจำวันเราไปแล้วมากกว่าเหมือนถ้าขาดอะไรไปมันก็แบบเฮ้ยมันแปลกๆมันก็คือต้องดูดแค่นั้นเอง
ไอ้เรื่องเนี้ยมีความรู้สึกว่าใช่นะ แต่อุปทานก็ใช่ทุกอย่างมันอาจจะอุปทานก็อาจจะมีส่วนบุหรี่นั้นหนีหันหนีไปทางไหนไม่พ้นเลยนะมีความสุขก็จุดดูด เครียด ก็จุดดูดจะถามว่าอุปทานหรือเปล่าจะถามว่า เกี่ยวกับบุหรี่หรือเปล่า มันก็น่าจะเกี่ยวนะแต่เรายังไม่รู้ feel ตอนเลิกว่าเวลาเราเลิกไปแล้วเนี่ย เวลาเรามีความสุขเวลาเราเครียดเนี่ย มันจะ feel เดียวกันกับที่สูบบุหรี่ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันก็รบกวนนะคะ เพราะว่าควันบุหรี่มันก็รบกวนคนอื่นอยู่แล้ว มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพคนอื่นใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเราสูบบุหรี่นี้เราก็ไม่ได้สูบในที่สาธารณะหรือว่าในที่ที่คนพลุกพล่านนะคะ
อยู่ที่สถานที่มากกว่าค่ะ ถ้าอยู่กับคนเยอะๆที่เขาไม่ได้สูบ อันเนี้ย ถือว่าเป็นการรบกวน
คุณเคยเห็นนักการเมืองสูบบุหรี่ไหม คุณก็ไม่เคย คุณยังมองว่าพวกเขาไม่ดีเลย มันก็ ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะกับการที่จะมองใครสักคนหนึ่งว่าดีหรือไม่ดีเพียงเพราะบุหรี่
ก็กลัวมากครับ สมมุติว่าเราอยู่กับ ครอบครัวหรืออยู่กับคนอื่นที่เป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่สูบในสภาพแวดล้อมนั้นเขาไม่สูบเนี่ยเราก็จะพยายามไม่สูบ
มันก็เฉยๆในนะตอนที่วันที่ตัวเองมาสูบแล้ว แต่ก่อนตอนที่ตัวเองไม่สูบรู้สึกว่ามองว่าไม่ดี แต่ณวันนี้ที่ตัวเองสูบแล้วมันก็เฉยๆ
คนเรามาดูที่รูปร่างภายนอกอยู่แล้วอ่ะ คือถ้าเป็นคนแบบเปรี้ยวๆอย่างพี่ที่รู้จักอย่างเงี้ยก็คือแบบก็ดูเท่ แต่ถ้าเป็นแบบ คนที่แบบหน่อมแนมหน่อมแนมขาวๆอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบ ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าก็คงดูไม่ดีอยู่แล้วอะถ้าผู้ชายมองนะ
ทำให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วก็ หน้าตาแบบ ตาเหลืองอะไรเงี้ยฟันเหลืองอะไรเงี้ย
ทราบครับมัน ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเร็วแล้วก็มันจะมี ผลที่กับกระทบกลับมาหาเราแบบ เยอะมาก
พี่เป็นคนผอมอยู่แล้วเมื่อก่อนนี้อ้วนขึ้นแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าพอสูบไปเราไม่อยากกิน เหมือนกับ นิโคตินมัน ไปทำให้แบบไม่ต้องกิน ไม่มีความอยากจะกินอาหารอยากจะอะไรเงี้ย ก็เริ่มโทรมขึ้นแต่ด้วยความที่ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นไงมันก็ไม่ได้โชว์อะไรมากนะ ไม่แสดงอะไรมาก
กลัวณตอนนี้กลัวณตอนนี้กลัว ค่อนข้างมากเลยกับสุขภาพ
ทุกคนต้องกลัวความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ก็ถ้าเล่นกีฬาก็แบบ จะเหนื่อยง่ายแล้วบางทีก็มีเสมหะบ้างอะไรบ้าง
โอ้คิดหลายรอบมาก <laughs> เลิกไม่ได้เพราะว่าสูบมานานแล้ว
เคยบ่อยและหลายครั้งมากแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเลิกอยากจะเลิก พยายามอยู่หลายครั้งมากอย่างมากก็หยุดได้ประมาณเดือนหรือ2 เดือนแล้วเมื่อกลับมาสูบใหม่เนี่ยมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งเท่าที่สังเกตคือมันก็จะปริมาณมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยโทรไปที่ศูนย์ที่ให้เลิกบุหรี่ด้วย แต่ก็เขาก็ให้คำแนะนำมานะว่าให้เราเลิกยังไงยังไงแต่พี่ก็ลองแต่ว่า แค่วันเดียวพี่ก็รู้สึกไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอันนี้ไม่ใช่เลยมันความคิดที่ผิดที่ความที่ว่าที่สูบบุหรี่แล้วขายเครียดหรือว่าเท่ไม่ใช่
โอ้มีจริงเหรอ จะหายไปได้ไง
ก็อย่างที่พี่ว่าก็คือใจคิดอย่างเดียวว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ให้หายเครียดแล้วคนที่ชอบสิ่งนั้นก็จะบอกว่าสิ่งนั้นแหละทำให้หายเครียด
เวลาคนเครียดเนี่ยเขาก็จะทำอะไรอย่างที่เคยทำครับ แล้วเขาก็คิดว่ามันช่วยได้
พ่อ <coughs> รับไม่ได้ พ่อคิดว่าสิ่งที่พ่อให้ลูกเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆไม่มีอะไรที่จะมาว่าลูกต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่ได้บังคับนะ พ่อไม่ได้บังคับลูกนะแต่ว่าทำในสิ่งที่ดี
ก็เสียใจ เพราะทุกวันนี้เขาแอนตี้ไม่ให้สูบบุหรี่ในบ้านอยู่แล้วเพราะเขาไม่อยากเห็น
ก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา เพราะขนาดเพื่อนลูกสูบบุหรี่เรายังเสียใจ
รู้สึกไม่ดีนะฮะถ้าเกิดลูกสูบ ก็รู้สึกไม่ดีเพราะตัวสูบก็ไม่ดีอยู่แล้ว
ก็ไม่ดีเลยเป็นแบบไม่ดีมากๆอ่ะเพราะเราก็อยากจะเลิก
ก็จะให้เลิกเหมือนกันโดดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเนี่ยบุหรี่
ตอนนี้ก็ อาจจะห้ามนะเพราะว่าดูแล้วมันผลเสียมันเยอะ
อย่าเลยอย่าได้ลิลอง ไอ้ของบางเนี้ยบอกว่าแหมอยากลองดูว่ามันเป็นไงอย่าไปลองเลย
บ่อยครับ
เคยหลายครั้งครับก็พยายามมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันแต่มันก็ยังเลิกไม่ได้
เคยครับ แต่ผมยังทำไม่ได้
เคยครับ ก็จากเดิมที่สูบมากๆเนี่ยก็พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยู่
เคย แต่มันแบบว่ามันเป็นนิสัยอะมันเป็นความเคยชินมากกว่า
บอกกันประจำเดือนบอกหลายครั้งลูกๆส่วนมากก็บอกกันไม่ให้เตี่ยดูดบุหรี่
เคยครับก็ขอบ่อย แต่บางทีพยายามแล้วแต่ว่าก็ยัง เลิกไม่ได้
อ้าวรักสิครับไม่รักลูกจะไปรักใครล่ะครับ
รักสิครับ
รักครับ
รักครับ
ทุกคนย่อมรักลูกและครอบครัวซึ่งผมก็รักเหมือนกัน
รู้นะลูกแต่บางที เราคิดว่าเรา เหมือนกับเราดื้อเหมือนกับเด็กดื้อตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ดื้อแล้ว
คิดถึงได้พยายามจะเลิกอยู่นี่ไง
ก็รู้ ก็พยายามอยากจะเลิกอ่ะอยากจะเลิกเหมือนกัน
คงเป็น ลูก แล้วก็ คนที่บ้านของผมต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ถ้าพูดไปแล้วก็คือ ก็ต้องเป็นลูกอะนะ
ก็คงถ้าดูแล้วก็เป็นภรรยา
นั่นน่ะสิ <laughs> ก็ต้องลูกกันแหละ
เป็นอะไรที่ตอบยากนะ ก็มันยังเลิกไม่ได้อะตอนนี้
ก็บอกพยายามนี่พยายามลดลงนะ
มันก็ พูดยากนะตรงเนี้ยนะเพราะคน เราก็อยากเลิกนะแต่ว่ามัน ยังเลิกไม่ได้
เหนื่อยง่าย เหนื่อยง่ายแล้วกินข้าวไม่ค่อยลงกลางคืนหลับยากเขาบอกว่าเราไม่เคยเป็นอย่างนี้เราไม่เป็นอย่างนี้
คือเริ่มรู้สึกตัวว่าการหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ เป็นหวัดเวลาเป็นหวัดทีแล้วจะเป็นหวัดยาวนานมากก็เลยไปให้หมอเช็คดู ปรากฏว่า เข้าไปฉายเอ็กซเรย์ เป็นปอดชื้น หมอเขาก็ให้ยาทั้งฉีดทั้งทาน จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ ปอดข้างซ้ายนี่ก็ เขาเรียกว่ามันหายแต่ว่ามันเป็นผังผืด ก็ตกลงใช้งานอยู่ฝั่งเดียวปอดด้านขวามือ
คนเราพูดได้พอกล่องเสียง แต่เราพอตัดไปก็เป็นการใบ้พูดไม่ได้ เสียใจมาก กลับมาบ้าน มีลูกชาย2 ขวบคนเล็ก เคยเล่นกับเขาพูดกับเขา ทีนี้พอเรากลับมาเล่นกับเขาจะไม่พูด เขาก็เลยบอกเด็ก2 ขวบพ่อทำไมไม่พูด ตอนนั้นผมก็ร้องไห้เสียใจ
เกิดมีอาการไอเจ็บคอเสียงแตก
ก็ จากนั้นก็ไปหา หมอที่โรงพยาบาล ตำรวจ ก็หมอก็ ให้ยาไปทาน
ผลกระทบกับตัวเองมีเยอะ คือตอนนี้เราก็ทำงานไม่ได้แล้ว ใช่ไหมหนึ่ง เราหาเงินเองไม่ได้แล้ว สอง ร่างกายเราก็คือว่ามันจะไม่คล่องตัวเหมือนเดิม เนาะจะทำอะไรมันก็ลำบากต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นเขา เนี่ย แล้วส่วนทางเรื่องครอบครัวนี่ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า ยังมองไม่ออกเลยว่าจะแก้ไขยังไงเพราะว่า เราจะไปอาศัยเขาอยู่ตลอดมันคงเป็นไปไม่ได้
แค่คุณตาป่วยแล้วก็รับภาระแล้วก็หยุดงานผลกระทบมันก็ หลายอย่างที่ผลกระทบที่มันไม่ดีค่ะ
วิธีเลิกมีสามแบบ สูบเองเลิกเองตัดลิเก่ง จะไปค่อยๆลดไม่ได้ผล สูบเองเลิกเอง นะสองป่วยแล้วก็เลิกแบบผม สามตายแล้วก็เลิก จะเลิกแบบไหน มีอยู่สามแบบ
อยากจะเรียนฝากไว้อย่างนี้ครับว่าบุหรี่นะครับ สูบได้นะฮะติดแน่และตายชัวร์ นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าสูบเลย หรือถ้าคุณหลงไปสูบแล้ววางเลยทิ้งเลยตั้งแต่วันนี้ยังไม่สายเกินแก้ครับ